สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออนจะพาทำมันฉาบนะคะ มันฉาบทำจากมันเทศสีม่วงค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็นำมันเทศนะคะ มาปอกเปลือกให้สะอาด แล้วก็นำไปล้าง แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ต่อมาเราจะฝานค่ะ ฝานเป็นแว่นบางๆนะคะ เราฝานบางๆเพื่อว่าเวลาเรานำไปทอดมันจะได้สุกพร้อมๆกัน แล้วก็กรอบด้วยค่ะ ก็ฝานไปนะคะ บางๆเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ใช้มันเทศสามหัวเล็กๆค่ะ ไม่เยอะ ส่วนผสมก็มีเนยเค็ม น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็มีมันเทศค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ทอดไฟกลาง นำมันเทศที่เราฝานไว้แล้วนะคะ นำมาทอดนะคะ เสร็จแล้ว เราก็คนคนไปเรื่อยๆ ไม่ให้มันเทศติดกันนะคะเราก็คนคนไปนะคะ เวลาเราทอดเพื่อว่าไม่ให้ชิ้นของมันเทศนั้นติดกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่ใบเตยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เวลาเราฉาบมันเสร็จแล้วมันของเราจะมีความหอมค่ะ ใส่ใบเตยลงไปทอดด้วยเลย พอทอดจนกรอบประมาณนี้นะคะ ก็ตักออกพักทิ้งไว้ก่อนค่ะใช้กระดาษซับมันนะคะ พักมันเทศที่เราทอดไว้ก่อนรอบแรกนะคะ เสร็จแล้วเราจะทอดต่อจนหมดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ไฟกลาง ก็ทอดไปนะคะจนหมด นี่นะคะ สิ่งที่ได้มาก็เสียงก็จะกรอบประมาณนี้นะคะ ก็กรอบพอประมาณแต่ยังไม่กรอบมาก เราจะทอดอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อเพิ่มความกรอบนะคะ ก็ทอดไปค่ะ ใส่ใบเตยที่เราทอดแล้วเมื่อกี้ใส่รวมไปเลยค่ะ คนคนมาได้สักพักหนึ่งเราจะเติมน้ำตาลนะคะ ทีนี้ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เนยลงไป เนยอันนี้เป็นเนยเค็มนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มค่ะ ก็คนไปนะคะ จนกว่าน้ำตาลปี๊บแล้วก็เนยของเราจะละลายดีนะคะ พอเขาละลายดีแล้วมันก็จะจับตัวกับมันเทศที่เราฉาบไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักออกพักกระดาษซับมันอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เราก็ตักออกแล้วก็พักให้เย็น จนเย็นดีนะคะ ถึงเราถึงจะทานได้ค่ะ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ค่อยกรอบนะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับการทำมัน มันฉาบค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ